อุปโภคบริโภคกันบ้างครับสินค้าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ราคาแพงมากเลย
อือฮึ
ทั้งหมูทั้งไก่ทั้งข้าวสารนะครับที่มีการปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหนึ่งครับก็จะมีหมูนะครับที่กิโลกรัมละสองร้อยบาทเลยทีเดียวรวมไปถึงน้ำมันพืชไข่ไก่ก็ต้องบอกว่าขึ้นมากเลยทีเดียวครับทีนี้ก็ต้องมีโครงการต่างๆออกมาโดยจังหวัดนครปฐมนะก็มีการจัดกิจกรรมจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชนครับ
อืม
ที่บริเวณโดมหน้าองค์พระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับก็มีนายรัฐศาสตร์นะครับชิดชูรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมครับเป็นประธานเปิดกิจกรรมจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัดให้กับประชาชนโดยจังหวัดนครปฐมนะครับได้มีการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่สำนักงานพาณิชย์ครับสำนักงานปศุสัตว์สำนักงานประมงสำนักงานเกษตรสำนักงานสหกรณ์สำนักงานพัฒนาชุมชนสำนักงานอุตสาหกรรมสำนักงานประชาสัมพันธ์สถานประกอบการบริษัทผู้ผลิตสินค้าทั้งรายใหญ่และรายย่อยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มสหกรณ์กลุ่มผู้ประกอบการโอท็อปและกลุ่มเกษตรกรต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมภายใต้โครงการแก้ปัญหาความเดือดร้อนเร่งด่วนของประชาชนในจังหวัดนครปฐมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันที่มีค่าสูงขึ้นอีกทั้งนะยังเป็นการกระจายสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างทั่วถึงตลอดจนเป็นการเพิ่มช่องทางการเลือกสินค้าที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป สำหรับสินค้านะครับคุณผู้ชมที่ได้นำมาจัดจำหน่ายในครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าราคาถูกมากๆทีเดียวก็คือถูกกว่าท้องตลาดไปแบบเยอะเลยทีเดียวเนื้อหมูนะครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะตลาดก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ไข่ไก่เบอร์สามแผงละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะครับน้ำมันพืชหนึ่งลิตรขวดละห้าสิบสามบาทข้าวหอมมะลิห้ากิโลกรัมหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทข้าวเหลืองอ่อนห้ากิโลกรัมหนึ่งร้อยห้าบาทเนื้อโคขุนนะครับกำแพงแสนหรือว่าเป็นสะโพกครึ่งกิโลกรัมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนอกจากนี้ครับก็ยังมีการจำหน่ายสินค้าอุปโภคในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปเนี่ยอีกหลายรายการเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้เลือกซื้อกันเป็นจำนวนมาก
อือฮึ